พระองค์นี้ เอามาแต่ที่แรกก็จักแหลว่าจังว่าผู้ใดก็บ่อีพ่อตายแล้วผู้ใดก็บ่ถามแต่เก่าแต่อีพ่อหลายยังผู้ใดก็บ่มาถามหากกปลายสาเหตุมัน
แม่เอ้ยยักสิเมื่อตะเวนเอ้ยยักจะสิเมื่อตะเวน
คนสร้างนั้นเป็นไผ
เขาลืมไปโลดเขาอยู่หันละ
ลาวเฒ่าจันทร์สินชื่อเรา
อ่า
เราสร้างหักไม้ขะยอมเราสร้างพระองค์
ชื่อหยังนะเอาใหม่
หนูสิน
หนูศิลป์
หนูสินมาเรามาแต่ที่แรกนั่นเรามาสอนนักเรียนเอาคนเข้าไปเข้าโรงเรียนในนี่นะ มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวไปเข้าอยู่ในวัดนี่นะ มาอยู่มาเราก็มาเฮ็ด เลื่อยไม้เลื่อยไปสังตั้งโรงเรียนดินบ่อนเราเฮ็ดโรงเรียนดินซุมอีหยาได้
ดินเหนือ
ดินซุมอีหยาเบียนซุมอีหยาเบียนหยา แผงหยาของ ดินเราสร้างโรงเรียน เราบัดนี้เราย้ายไปบ้านโป่งเราไปสร้างโรงเรียนอยู่บ้านโป่ง
มันนะโปง
มันนาปงนาปงนี่นะ
ไปเบิดนี่แต่ก่อตะเวนบ้านนาทิมนาทางไปโรงเรียนบ้านนาทิม
เออ ของย่างไปไปบ่ได้มีรถมีเรือคือคุมื้อย่างข้ามภูไปวันหน้าหนองหลอกหนองเล่า
แต่เก่าเรามีโรงเรียนเนาะ
ลัดไปใส่บ้านปราสาทปะไล
ตรงชื่อนี้ไปเลย
อืมบัดนี้ เราอันเขาขาเราอยู่บ้านโป่ง
อืม
เอ้า
พวก ให้บ้านโป่งนั้น เขาเป็นคนเล่นคนกินนะแต่เก่าคนกินพินกิน ชา
พวก พวกมั่วสุม
อืมพวกมั่วสุมพวกอย่างนี้ตำรวจ อันมาจับสินะเล่าเขาเราเครียดแค้นมาเล่านี่คือเก่งแท้มาแต่ใช้คนแนวใดมาแต่ใส่ฆ่าเล่า
อืม
ฆ่าเล่าก็เอาไปทิ่มลงเหว
เกี่ยวบ้านใดบัด
ทิ่มลงเหวนี่แหล้วผู้มันประสาทอะไรผู้หินอ่างเฮา เอาไปทิ่มลงเหวตื่นเช้ามาเขาไปจอบเล่าคานเล่าคานหนีจากบอนเขาทิ่มลงน่ะเขาน้ำเลือดน้ำผอดเลือดไปแล้วนั่งขอกหมอกอยู่ เราไปตายได้ เขาละมัดโคตรกระโซงทับหำน้ำไหนเราจังตาย ให้มันโป่งขาน่ะ สั้นเราก็ได้สิตาย
โหดเหี้ยมแท้เนาะ
โหดแค่ใด
บ้านป่าเมืองดอนเนาะแต่กี้กฎหมายยังเข้าบ่ถึง
อืม
จับได้อยู่
ที่แต่เก่าของย่างไป มานางอีพอร้ายกับ ฮอดบ่จักจนว่า ห้างวายจังฮู้จัก ฮู้จักว่าเขาฆ่าเราน่ะ
เขาไปเผาอยู่ไสบัด
จะเขาเผาหรือเขาเฮ็ดจั่งใดแล้วบ่จักเลย
คน คนฆ่า
เขาสะท้องสะใส่เอาใส่เกี่ยว
โกนไม้อะ
กกไม้น้ำถอกน้ำแทงแต่เก่าเครือกกน้ำแทงพุ่มน้ำแทงมันหลายคือสังน้ำปูน้ำผาเขา มันเฮ็ดกับเราเฮ็ดซัมปีได้ ซั่นเราก็บ่ตายเด้ เลาเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดพระองค์นี้น่ะพระ
องค์ดำ
องค์ดำนี่เลาเฮ็ดอยู่ดอนหออันไม้ขะยอม
บ้าน อยู่หม้องบ้านร้าง
อืมนี่บ่แม่นห้างใดแล้วนี่นะดอนนาคำผมีนี่บางอันสวนอัน
โอ้
นี่แหละซุมอัน เขาว่า
อืม
จีโปมจีเปมดอนอันนี้ในนี่แหละ
โอ้ อ๋อ นี่บ่นี่
เออ ดอนอันนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายปู่ไปอยู่พุ่นซื่อๆแต่เก่าก็อยู่ในนี่แหละปู่ก็ได้ ว่ามันคับมันแคบแล้วย้ายไปอยู่บนมันอันนั้น
เรือนคนมันออกมาแล้วพากันย้ายไปนอกบ้าน
อืม ย้ายไปอยู่พุ่น ไปอยู่วัดป่า เก่าก็อยู่ในนี่แหละหลักบ้านเราก็ได้ เราก็ไปเฮ็ดพระอยู่ในหั้น
ส่ำนี้
อืม
ทำนี้แหล้วจักเฮ็ดได้แล้วบ่จื่อแล้วกันก็ได้โอ๊ยธรรมชาติจังว่าผู้ใดก็แต่เก่าบ่มีผู้ใดอยากมาเขียนประวัติประวอยเลาไว้
กินข้าวกับหยังบ่
บ่คิดว่า
เลาเป็นคน เลาเป็นคนบ้านใด บ้านเลา
จักคนบ้านใดแล้วบ่จักกันก็ได้จักมาแต่ที่ใด มาแต่ เขมรหรือมาแต่ไส
บ้าน บ้านเรานี่หากมี มี มีก่อนเลามาอีกแม่นบ่
เอาก็มีก่อนแหละเนาะ
มีก่อนเลามาอีก
อืม
อ๋อ แม่นแล้วมาเลาแล้วมาเฮ็ด อั่น
เรามาอยู่นำอีอีอีตู้หอมนำอีย่าเบียนนี่แต่เก่านะอีพ่อลายอีพ่อลายเลาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออ
เลาน่ะมาอยู่นี่เลาน่ะมาติดมาหยังอยู่นี่เลาก็อยู่นี่ เลาไปเฮ็ดพระอยู่ องค์ดำนี่น่ะ อันตื่นเช้ามาเลาสิไปแต่ดึกโลด
เฮ็ดจักมื้อ
บัดนี้เฒ่าเหียกับเฒ่าลายนี่เป็นเด็กน้อย เฒ่าเหียน้อยนะของเราเป็นผู้น้อยเนาะผู้น้อยเฒ่าเหีย เอาน้ำเอาข้าวไปส่งให้เลากินอีย่าเฮ็ด แนวกินแนวอยากแล้วเอาไปส่งนะ ไปส่งแล้วเพิ่นไป แต่เก่าเพิ่นใช้ว่าน้ำเต้าเนาะน้ำเต้าเป็นข้อขี้กิ้วน่ะ เชือกผูกเพิ่นไปตักอยู่หน้าเราเฮือเพิ่นแต่เก่า
โอ้โห อยู่พู
มาเพิ่นก็พากันหามแหน่หามเพิ่นก็ไกวแหละ สององค์เพิ่นน่ะ ไกวในบ่าเพิ่นหาเพิ่นแม่ค้านอัน อันหามมาน่ะ ไกวบัดนี้ห้วยค้อมเต้าขาดบัดนี้
รูด
บ่ได้รูดแล้วมันขาดออกจากอันนั้นปุดออกไปคอมันน่ะบ่อนกิ้วๆมันน่ะ
มันปูด
โอ้ยเรามาเท่าเฮียเขาได้ป่าน้ำบักเมียงบัดนั้นจนได้ทางเอา ย่านเราเรา ย่อมวยขึ้นเนอะเราจ้อนพากระเตี้ยวขึ้นรับพันนิตลายเขาว่า
ขาลาย
อืมจ้อนพากระเตี้ยวขึ้นโลด ย่านได้เท่าเฮีย เข้าไปในป่าหมากเล็บแมวน่ะทางเอา บัดเข้าจักเข้าวิธีใด
ขาลาย อันอันอัน
ขาขาก้อมนะ พวกเป็นลายมอมลายหยังนะ คือภาคเหนือ
เฒ่าหนูศิลป์นั่น
อะเออ อันคือผู้ไทยขาลายอิหยังเขาน่ะบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ
มันมีเบิด มันบ่มีแค่ผู้ไทย มันก็
อืม
มันเกี่ยวกับขา
แต่เก่าเฒ่าลายเลาก็มีเบิดตั้งแต่
เออเฮากำลังสิเว้าผู้ไล่ก็ได้
หัวเข่าเลาจนฮอดแอวเลา
ขาขาวขาวมานั่งใกล้เหม็นคาวฮากสิออก ขาลายลายมานั่งใกล้หอมอุ้มก็บ่ปาน คือผู้สาวแต่กี้แข้วดำ แข้วดำดำมานั่งใกล้หอมกุ้มก็บ่ปาน หยัง ย่ำหมากแต่กี้นะ
เออ ของเพิ่นเคี้ยวหมากหั้นแต่กี้
กำลังเบิ่งแล้ว
ลายก็ซักบ่
สักขาพู้นเดะ คัน
ซักหั้นเนาะ
พุทธรูป ศิลปะ เขาเอิ้นว่าศิลปะพื้นบ้าน ศิลปะลาวนั่นแหละเว้าง่ายง่าย พระลาว แม่นพระ พระ เว้าง่ายง่ายก็พระพื้นบ้านน่ะ พระไทบ้านเฮ็ด ไม่ บ่เชิงว่าประณีต
แต่คราวบ่มี บ่มีอันนั้น มีสิ่ว มีอันขวาน มีสังไปถากไปเกาะไปนั่นลิงลายเลา มีแต่เลาน่ะเฮ็ดผู้เดียวเลา เลาบ่ได้เกี่ยวกับไทบ้านไทเมืองดอก
เฮ็ดแล้วแล้วเอาไปถวายวัด
อืม เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาเข้าวัด เลาสิไปคุมื้อ คุมื้อนี่มาลายพ่อลายเว้าให้ฟัง ตื่นมาแล้วไปแล้ว ย่างนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดคบเฮ็ดกินให้แล้วก็ไปส่งเลย
เจ้าเกิดทันเลาอยู่
บ่ทันนะ ทันก็บ่ บ่ทัน
ปัดโธ่ ก่อนเจ้าเกิดจักปีเฒ่าหนูสิน
โอ๊ยก็จักแหละเนาะ กันก็ดาย
ป๊าด ก็เหิงเติบพู้นแหล้วซั้น
อืม เกิดมาก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าโลด โรงเรียนนี่ก็เลาสร้างให้โรงเรียนนี่
คันนับมานี่เจ้ารุ่นใดโต แต่นับแต่เลามา
โอ้ย จักแหล้วบักห่ำเอ้ย
รุ่นแนวใด
มันก็
เอ้า สมมุติมันเจ้าสิมี มีลูกเนาะ ก็ ต่อไปก็ลูกของลูกเจ้า ลูกของลูกเจ้าอีกทีหนึ่งก็เป็นหลานเจ้าซี้นะ
ฮ้าย ก็จักสิเป็นรุ่นใดแล้วเด้
เจ้าก็สิบ่หลอนบ่
ฮะ
สิบ่รุ่น รุ่นเหลนรุ่นหลอน
บ่ บ่ฮอดรุ่น น่าจะรุ่นนี้นะ ก็รุ่นเฒ่าลายเลาจักปีเลาเสีย
เลาเสียนั่น พ่อเสียเจ็ดสิบเจ็ดปี พ่อหลายเสีย
เลาก็น่าจะนี่แหละ คือก็อารมณ์ อารมณ์ประมาณไผวะ บ้านเรา เราเกิดบ่ทัน อารมณ์ประมาณไผน้อ อั่น เกิดบ่ทัน อั่น ตายก่อนเรา ตายก่อนเกิดจักประมาณสิบปี ห้าหกปีประมาณนี้แหละ ประมาณไผ ประมาณ ประมาณไผ คือคนที่เราประมาณห่างกันบ่ฮอด บ่ฮอดซาวปีดอก ประมาณนี้แหละ แม่นบ่ล่ะ เลา เลารุ่น เฒ่าหนูสินนี่รุ่นเฒ่าลายบ่
เลายังเป็นอ้ายเฒ่าลายอยู่เดะ อือ เฒ่าลายเอิ้นอ้าย อ้ายหนูศิลป์
อืม ยังรุ่นน้อง
อืม นี่ก็เลาตายเนาะ เลาตายก็เฒ่าลายตาย
อันนะ อั่น
เรามันก็รุ่นหลานเหลนหล่อนไปแล้วเฮ้ย
คันเฒ่าลายเอิ้นอ้ายก็ยาย ยายเหนอก็เป็นรุ่นรุ่นลูกเฒ่าลายก็เป็นหลานเฒ่าหนูสินก็เป็นหลาน
อืม
รุ่นหลาน โหก็เลาเกิดเหิงเติบก็เหิงเติบเด้อเฒ่าหนูสิน
โอ้ยก็หึงแหละเนาะ
ร้อยปีอัปพู้นเดะนะ
มันก็บ่ว่า
ยายเหนอจักปีแล้วซะ
เจ็ดสิบสี่ปี
พู้นน่ะมันก็สิร้อยปีขึ้นเก้าสิบร้อยปีพู้นแหล้ว ก็เหิงเติบพู้นแหล้ว